ภารกิจตามหาคอนโดเรายังคงต่อไป
พลอยไม่แน่ใจว่าที่นอนเนี่ยมันจะตอบโจทย์เราไหม
เปล่านี่เดี๋ยวเราจะเอากลับนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีลูกค้าก็เลยของมาเก็บไว้ที่นี่ก่อน
ค่ะ
สวัสดีจ้าอุ่นอวยพลอยกับเจกามาพบกันอีกแล้วค่ะโบกไม้โบกมือสวัสดีเช้าวันนี้นะคะ ภารกิจตามหาคอนโดเรายังคงดำเนินการต่อไป <laughs> เช้ามื้อนี้กับบ่มีหยังดอกพี่น้องค่ะชิลๆสบายๆนะคะ มื้อนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปชมคอนโดค่ะ เมื่อวานเนี่ยเราไปวิวทะเลกันแล้วนะคะ วันนี้กลับมาค่ะทุกคนพระตำหนักซอย 6 ซอยเดียวกันกับที่พลอยอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ขับรถห่างกันประมาณ 2 นาทีพี่น้องเอ้ยหอดแล้วนะคะย่างมากก็หอดค่ะ คอนโดนี้นะคะเราเจอกันที่เพจ Facebook ค่ะทุกคนแล้วพลอยก็เลยดิวกับเจ้าของห้องว่าเราขอไปชมห้องนั่นนู่นนี่ได้ไหมเพราะว่าเราจะเช่าระยะสั้นคือเราบอกจุดมุ่งหมายของเราไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะคอนโดที่พลอยจะพาทุกคนมามื้อนี้นะคะ ชื่อว่าลากูน่า2ค่ะทุกคน อันนี้ทางเขาก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเอ้ยพลอยเมืองแล้วนะคะ โอเคซอยประมาณนี้ทางเข้าประมาณนี้นะคะ นี่เลยพี่น้องคะอันนี้ตึกสูงๆนี่แหละค่ะ เป็นคอนโดนะคะ เดี๋ยวเขาสิจอดรถหนาคอนโดเพิ่นเด้อพี่น้องคะแล้วก็สิย่างเข้าไปเนาะค่ะเนาะ budget ค่าเช่าห้องของเรานะคะ ไม่เกิน 20,000 ค่ะทุกคนถ้าเกิน 20,000เพราะคิดว่ามันเกินความจำเป็นเกินไปนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่เราไม่ได้กะที่จะแบบมาใช้ชีวิตจริงจังเลยนะคะ แล้วก็หาที่แบบดีๆเลยนั่นนู่นนี่เนาะพี่น้องก็ประมาณนั้นแหละค่ะ หลายๆคนถามพลอยมาเด้อว่าพลอยมี budget เท่าใดก็ประมาณ15,000 16,000นี่แหละพี่น้องค่ะป้าพี่น้องคะเพิ่นก็มานั่งรอแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของห้องนะคะ เพิ่นมีแฟนเป็นชาวต่างชาติด้วยพี่น้องค่ะ เข้ามาในห้องก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเฟอร์นิเจอร์ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่ชอบมากที่สุดก็คือห้องเนี่ยมันแยกเป็นโซนค่ะ ก็จะคือห้องนอนเนี่ยก็จะมีประตูปิดเป็นโซนของเขาห้องครัว แล้วก็มีระเบียงออกไปนิดนึงนะคะ และที่สำคัญนะทุกคนมีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะนู่นพี่น้องคะอยู่หลังประตูนั่นนะคะ <laughs> มีตู้เย็นให้นะคะเออนี่ค่ะ ก็จะมีเป็นสัดเป็นส่วนดีเนาะทุกคนค่ะเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนเข้าไปสำรวจอันหมองทั้งระเบียงนะคะระเบียงก็ถือว่าโอเคค่ะทุกคนอาจก็จะมีฝุ่นแน่นิดๆหน่อยๆเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เนาะค่ะนี่ค่ะทุกคนวิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ จะมี 2 ที่ก็คือด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ชั้นบนค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนขึ้นไปดูในส่วนกลางนะคะอ่ะพี่น้องแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้ชมกันนี่ก็สิเป็นของใส่ส่วนตัวเจ้าของห้องเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะเพิ่นบ่ทันได้เก็บไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้มีเวลาจ้ะบัดนี้เพิ่นว่าพี่น่ะรีบรีบเด้อ <laughs> พี่ก็รีบฟ้าวมาเก็บให้น้องเบิ่งเลยเพราะเฮ็ดความสะอาดนั่นนู่นนี่เนาะค่ะเนาะ ว่าพี่น้องคะนี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องค่ะ เตียงก็เดี๋ยวมามึงกันว่ามันสิโอเคบ่เดี๋ยวคุณเจจะมาทดสอบให้พี่น้องได้ชมกันเด้อพี่น้องตัดภาพมาฟังนี่ค่ะก็สิเป็นในส่วนของห้องน้ำป๊าดพี่น้องค่ะแนมไปห้องน้ำก็คือแบบใหญ่มากๆเลยนะคะเออเนี่ยอันนี้คือแบบของพอยมักของน้ำเพราะว่าห้องน้ำเขาใหญ่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเหมือน walk in closet เนาะทุกคนค่ะ เป็นคล้ายๆแบบกระจกแล้วก็เปิดออกมาเป็นเฟอร์นิเจอร์นั่นนู่นนี่ถือว่าห้องน้ำใหญ่มากๆเลยถือว่าโอเคค่ะทุกคนพลอยรู้สึกว่า อันนี้คือตอบโจทย์สำหรับใครที่ไม่ชอบห้องน้ำที่มันแออัดเกินไป ถือว่าโอเคเรามาทดสอบที่นอนกันพี่น้องค่ะ <laughs> เป็นจังไดเนาะที่นอนเนาะค่ะเนาะมาพี่น้องค่ะคุณเจก็คือทดสอบไปแล้วนะคะนอนแบบจริงจังเลยนะ <laughs> คิดอยู่พี่น้องค่ะมันได้บ่นะคะพลิกซ้ายพลิกขวา สำหรับพลอยนะคะทุกคนที่นอนประมาณนี้พลอยสามารถนอนได้นะคะบ่มีปัญหาค่ะนอนแบบใดก็นอนได้พี่น้องสำหรับตัวพลอยเองแล้วนะแต่ว่าสามีนะคะเพิ่นก็สิแบบว่าไปโฟกัสแน่จักหน่อยเรื่องห้องเรื่องอาคารคอนโดเนี่ยมันจะเก่าหรือบ่เก่าเนี่ยเพิ่นบ่ได้สำคัญแต่สำคัญที่ว่าที่นอนโอเคไหมนั่นแหละพี่น้องค่ะยอมรับเลยนะคะว่าคอนโดที่พลอยอยู่ณปัจจุบันเนี้ยค่ะทุกคนที่นอนเขานุ่มมากๆแล้วจะหาได้ยากมากๆคอนโดที่เปลี่ยนที่นอนให้เราได้แบบดีขนาดนี้นะคะทุกคนตอนนี้พลอยตั้งคำถามกับคุณเจว่าทำยังไงเราจะหาคอนโดที่มีที่นอนเหมือนที่คอนโดที่เราอยู่ตอนนี้ได้คือมันยาก <laughs> คือพลอยบอกกับคุณเจเลยว่ามันยากอีหลีค่ะบางห้องที่พลอยไปดูนะคะคือดีมากๆคอนโดสวยแบบเลิศเลยอะทุกคนแต่ว่าเตียงแข็งมากๆนะคะคือนั่นคือแบบว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะที่พลอยให้เป็นทริคอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เรามีคอนโดที่ปล่อยให้เขาเช่า investment อะไรอย่างเงี้ยเราต้องอย่ามองข้ามเรื่องแบบนี้เพราะว่ามันจะเพิ่มมูลค่าได้เขาอาจจะอยู่ยาวก็ได้บางคนเนี่ยเขาเห็นเตียงแล้วไม่โอเคนะคะเขาก็อยู่แค่เดือนหนึ่ง2เดือนแต่ว่าถ้ามันมีเตียงแล้วนุ่มเนี่ยเหมือนคอนโดที่พลอยอยู่ตอนเนี้ยพลอยกำลังคิดแล้วนะว่า ไอเรื่องที่อย่างอื่นมันไม่สำคัญหรอกแต่ว่าเรื่องเตียงเรื่องที่นอนเนี่ยทำยังไงให้เรานอนสบายนะคะทุกคนพลอยก็กลับมาคิดแล้วเด้ว่าเขาจะใหญ่หรือบ่ใหญ่นี่แหละค่ะทุกคน <laughs> โอ้คิดหนักเลยตอนนี้ประเด็นนะคะเอาพี่น้องบ้านได้จบสามีพลอยเอาอีกแล้วพี่น้องเพิ่นว่างโทรศัพท์กระเป๋าเงินทดสอบอีกรอบนึงเอา พลิกซ้ายพลิกขวาเด้งหน้าเด้งหลัง <laughs> นอนแบบจริงจังมากอ่ะพี่น้องค่ะทดสอบแล้วเอาโอเคตอนนี้เฮาฮู้แล้วเฮาสิขึ้นไปเมืองส่วนกลางกันค่ะพี่น้องค่ะพี่สาวเพิ่นก็พามาเมืองส่วนกลางนะคะเพิ่นว่าเอาโอเคเด้พี่น้องเพราะว่ามันใหญ่ค่ะมันกว้างขวางเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอาจจะตึกเนี่ยมันน่าจะนานแล้วหรือเปล่าพี่น้องลากูน่าเนี่ยเพราะบ่แน่ใจนะคะลากูน่า2นะคะทุกคนเขาพระตำหนักซอย6ค่ะห้องเมื่อกี้ที่เราไปดูนะคะราคาต่อเดือนเนี่ย 13,000 บาทค่ะแล้วก็จ่ายล่วงหน้า 5,000 เนาะพี่น้องคะค่ามัดจำห้องนั่นแหละค่ะก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคนราคาน่ารักเป็นมิตรดีค่ะนี่พี่น้องคะอันนี้ก็สิมีซาวนาเด้อค่ะซาวน่ามีฟิตเนส นี่ค่ะก็กว้างกว้างใหญ่ค่ะทุกคนและที่สำคัญตรงนี้นะคะเขาก็มีสระว่ายน้ำข้างบนแล้วก็จะมีข้างล่างอีกเหมือนวิวที่พลอยไปดูเมื่อกี้ห้องที่เรามองลงไปอะค่ะ นี่ก็จะเห็นเป็นวิวทะเลบลาบลาบลานะคะก็ถือว่าโอเคพี่น้องคะไปชมวิวกันเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าคอนโดค่ะ และที่สำคัญนะคะ มี parking ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงอยู่ข้างล่างเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นบริเวณหน้าซอยคอนโดเนาะพี่น้องก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะก็สิมีร้านอาหารคล้ายๆกับ local food อะไรแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคน บริเวณในซอยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพลอยเลยเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แต่ว่าสถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะ หิวข้าวมากเลยค่ะ ทุกคนขอพักก่อนนะคะ วันนี้เรามากันที่ร้านตาจวบค่ะ ทุกคนเป็น signature เลยนะคะ ใครมาร้านนี้ต้องสั่งผัดไทยอร่อยไหมมาลองดูกัน แต่ว่ารีวิวใน Google เยอะมากๆ สามีพลอยบอกว่าเยอะจริงๆ เพราะว่าผัดไทยเขาอร่อยนะคะ แล้วอาหารเขาเนี่ยดีเลิศนะคะ ลองดูนะคะ ทุกคนก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักพลอยนะคะ อยู่แถวแถวซอยตรงข้ามกันมั้งทุกคนไม่ไกลนะคะ เป็นร้านที่แบบเรียบง่ายธรรมดามากๆนะคะ แต่ว่าอาหารเนี่ยเขาจะเป็นยังไง ส่วนใหญ่เนี่ยชาวต่างชาติมาเยอะนะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นคนไทยก็เยอะเหมือนกัน <laughs> อ่ะพี่น้องมาดูกันว่าเราจะเป็นยังไง เราสั่งมานะคะ วันนี้ไม่ได้สั่งอะไรเยอะเลยค่ะ เพราะว่าถ้าสั่งมาเยอะกินไม่หมดค่ะทุกคน วันนี้เราสั่งมาเป็นผัดไทยกุ้งนะคะ รสชาติก็คือจะยังไงอ่ะเรามาชิมกันนะคะ เขาก็จะมีปีกล้วยน้ำเจ้าพี่น้องอ่ะมาชิมกันนะคะ อือหือพี่น้องเตะเลยเตะเข้าจมูกเลยตอนนี้คือแบบเลิศคำแรกคือแบบมันอร่อยอ่ะทุกคนงงมากผัดไทย จริงๆ ผัดไทยมันก็น่าจะเหมือนกันหมดนะ แต่แบบมันไม่ใช่อ่ะ อันนี้คือมันกลมกล่อมมันอร่อย มันเลิศสมกับคำล่ำลือ ไม่แปลกเลยทำไมรีวิวเยอะมากๆ ต่างชาติรีวิวเยอะสุดภารกิจของเฮามื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะก็สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่ากลับห้องไปนี่โอ้ยพี่น้องบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนนะคะ มาหาทำกับข้าวแลงกินกันได้กลัวนะคะ อันนี้ค่ะทุกคนหมูเส้นกล่องละ 100 บาท ซื้อมาจากร้านตาจวบที่ไปกินมาเมื่อกี้ค่ะ ทุกคนอร่อยมากทุกคนงง เอามากินกับข้าวร้อนๆนะคะ มันคล้ายๆกับอารมณ์แบบกินหมูหยองอ่ะทุกคนมาพี่น้องคะเมนูของเฮามื้อนี้เด้อพี่น้องผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะง่ายๆสบายๆนะคะ การเมืองคอนโดของพลอยมื้อนี้นะทุกคนค่ะพลอยไม่สามารถที่จะไปบอกได้เลยว่าพลอยจะเอาห้องนี้นะคะ เพราะว่ายังมีเวลาอีกเยอะค่ะ ทุกคนว่าเราจะ ย้ายไปเลยไหมเราจะชอบไหมมันยังมีความรู้สึกที่ว่ามันยังไม่ spark เท่าไหร่ พลอยรู้สึกว่าถ้าห้องที่มันรู้สึกว่าเราเข้าไปแล้วปุ๊บ spark ปั๊บโอเค เหมือนที่คอนโดที่พลอยอยู่ตอนเนี้ยพลอยบ่รู้ว่าอีหยังดนใจพลอยมาอยู่คอนโดนี่เพราะว่าพลอยรู้สึกว่าเข้าไปปุ๊บมัน spark เลยพี่น้องคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างก็ได้ <laughs> แต่ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ความสะอาดมาเป็นที่หนึ่งค่ะทุกคนพี่น้องคะผู้ใดสิลงทุน investment คอนโดบ้านอะไรก็ช่างนะคะ ความรู้สึกของเรามันต้อง fresh อะค่ะทุกคน fresh หมายถึงว่าแบบว่ามันไม่ได้ว่าเกี่ยวกับมูลค่าของห้องเท่าไหร่ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์แพงขนาดไหนไม่ได้เกี่ยวกัน ความสะอาดพี่น้องคะความสะอาดที่เราเข้าไปปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหนี่ห้องที่แบบมัน clean มันสะอาดมัน fresh มันจะเป็นความรู้สึกงั้น มันจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้นค่ะพี่น้องค่ะอันนี้มาแชร์ trick กันนะคะจากประสบการณ์ <laughs> หาไปเรื่อยๆพี่น้องคะบ่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าเรายังมีเวลาอยู่ แล้วก็ถ้าเราหาไม่ได้เนี่ยเราก็ยังอยู่ที่คอนโดนี้นะคะ แต่ในระหว่างทางที่เรากำลังมองหาคอนโดเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นเหมือนกันพี่น้องก็ถือว่ามาแชร์เล่าสู่กันฟังกันแล้วกันเนาะก็อย่าไปซีเรียสพี่น้องคะมีพี่หลายๆคนเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็คอมเมนต์พลอยมาเด้ค่ะว่าทำแบบนี้รู้สึกว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์มากเพราะว่าเฮาสิได้อันฮู้ area นำว่าหม่องใดอันคอนโดใดเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะแล้วก็เพิ่นก็สิได้ไปตามหมุดนำชิวๆค่ะทุกคนยังไม่รู้ว่าอยู่พัทยาอีกนานแค่ไหนนะคะแต่ว่าก็อยู่ตามความรู้สึกของเราอะค่ะอยากอยู่นานหรือไม่อยู่นานก็แล้วแต่เราเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าพลอยกับคุณเจกับบ่ได้ซีเรียสอิหยังอยู่แล้วนะคะอยู่ใดก็ได้พี่น้องเพราะว่าปรับตัวเก่งอยู่แล้วนะคะแต่เอาจริงๆนะคะในความรู้สึกของพลอยอะที่ที่พลอยอยากไปอยู่และอยากไปได้ประสบการณ์นะก็คือสมุยค่ะพลอยชอบสมุยมากทุกคนเรารู้สึกว่าตอนนั้นที่เราไปเที่ยวใช่ไหมแล้วพลอยก็แชร์ฝากทุกคนบอกแล้วทุกๆคลิปเนี่ยพลอยจะบอกว่าพลอยชอบสมุยเพราะว่าสมุยบรรยากาศดีค่ะทุกคนแล้วก็ทะเลสวยมากถ้าถามในความรู้สึกของพลอยเลยสมุยก็อยากไปค่ะอยากไปมาก <laughs> อ่ะนะคะทุกคนก็มากินข้าวกันพี่น้องค่ะก็มาแชร์เรื่องต่างๆให้พี่น้องได้ฟังกันเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายค่ะได้มาแชร์เรื่องราวแต่ละมื้อแต่ละ day ของพลอยก็เพียงพอแล้วค่ะหลายๆคนก็พลอยหวังว่าจะมีความสุขในวิดีโอนี้นะคะและนี่นะคะพลอยก็ต้องขอบคุณแม่ๆพี่ๆที่เขามาเมืองพลอยนะคะได้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับคุณเจมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับ EP นี้ต้องลากันไปด้วยบรรยากาศดีๆแล้วก็รูปสวยๆค่ะที่พลอยเก็บมาฝากทุกคนนะคะลากันไปก่อนเด้อแม่เด้อสวัสดีจ้า